สวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you อากาศร้อนร้อนพี่น้องไปเปิดพัดลมก่อนมันร้อนแฮงพัดลมโอ้ยฝนตกปานใดยังร้อนอยู่เนาะนี่ฝนตกปานไหนยังร้อนอยู่เลยฝนตกปานใดก็ร้อนพี่น้องเอ้ยร้อนคักร้อนแน่โอ้ยร้อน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 ไปเก็บผ้ามารีดก่อนเก็บผ้ามารีดเก็บผ้ามารีดก่อนปุ๊บอืมอืมอันนี้ลืมข้าวเสียบโทรศัพท์ไว้เหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งพี่น้องเอ้ยเหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งแต่นายแฮงบ่ว่าสิขึ้นไลฟ์เครื่องนี้เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์เหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งลืมข้าวเสียบโทรศัพท์ไว้สวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งพะนะอืมห้าเปอร์เซ็นต์ก็สิเอาอันนี้มาสิจังหน่อยกันมานี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชม Hello everyone for watching thank you so much ทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ Hello everyone for watching ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณหลายๆเอามาใส่ไว้กันเดี๋ยวอยู่หาขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องเดี๋ยวอยู่ห้าเปอร์เซ็นต์นึงนี่ก็เลยสิหลุดกลับเลยเนาะลืมข้าวเสียบไว้แหมพี่น้องเอ้ยเหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์นึง ว่าสิขึ้นเคียงนี่แล้วบ่ได้ขึ้นลืมเสียบไฟไว้ อีกบ้านนั้นอันหนึ่งก็บ่ทันได้ขึ้นจักเทื่ออยู่บ่ทันไปเติมเน็ต หลายมื้อแล้วบ่ทันไปเติมเน็ตบ่ทันได้เงินเลยบ่ทันได้ไปเติมเน็ต สวัสดีค่ะสิบล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง โลกซับจางบ่ได้ไปเติมเน็ตค่ะพี่น้อง โอ้ยดีใจนำเด้อลุงอั่นจวบลุงจวบผ่านแล้วพะนะ เข้าไปเบิ่งมื้อนี้ก็รู้จักว่าลุงจวบผ่าน เห็นตัวเอสแล้วขอบคุณหลายๆเด้อห้าล้านดวงใจสิบล้านดวงใจพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ก่อนสิบล้านดวงใจ ของเจ้าของบ่ทันผ่านอยู่ เติมเน็ตมาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเน็ตเบิด สวัสดีค่ะคุณดาขอบคุณหลายๆเด้อคุณดา คุณดา Channel ประเด็นใส่กุญแจให้สิได้รัวสติกเกอร์ง่ายๆ